ขอต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับการเอาชีวิตรอดในโลกล่มสลายแห่งนี้ โลกที่พวกเราเรียกว่าบ้าน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่บ้านแล้วครับผม มันเป็นสิ่งที่พวกเราไม่คาดคิด ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ใช่แล้วครับ โลกล่มสลาย ใครจะไปคิดไปฝันล่ะครับว่าเชื้อไวรัสซอมบี้ตัวนั้น มันจะรุนแรงขนาดนี้ ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องออกจากเมืองแห่งนี้แล้วครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสำรวจให้ไกลกว่าเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินร้างหรือว่าเรือยอชต์สุดหรู ผมจะรอดหรือเปล่า หรือว่าผมจะตายก่อน เอาใจช่วยผมสองคนด้วยการกดไลค์และก็กดติดตามไว้นะครับ เอาล่ะครับ พูดมากเกินไปแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วก็หยิบน้ำหยิบขนมดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อยแล้วไปดูคลิปของผมได้เลยครับ ใน Minecraft bedrock edition เอาชีวิตรอดในโลกล่มสลายจากเชื้อไวรัสซอมบี้ล้างโลก ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หายหน้าหายตาไปนานเลย วันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผม อ่า มีใครยังไม่ดูตอนที่หนึ่งหรือเปล่าครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วค่อยกลับไปดูก็ได้ครับ เอาล่ะครับสำหรับ อี พี ที่สอง ก็คือตอนจบของเรา ผมจะพาเพื่อนๆไปสำรวจไกลกว่าเดิมครับ และก็สนุกกว่าเดิมแน่นอนเลยรับรองเลย ผมจะรอดหรือเปล่า หรือว่าจะขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่า อันนี้ก็รอติดตามชมดูให้จบคลิปนะครับ จะได้รู้ว่าผมเป็นยังไงผมรอดหรือเปล่า เท่าที่ผมได้อ่านสมุดบันทึกแล้วนะครับผม ชิ้นส่วนต่อไปอยู่ที่เรือยอชต์สุดหรูนะครับ เอาเป็นว่าผมจะไปเจออะไรระหว่างทางหรือว่าจะตายกลางทางหรือว่าจะไปเจออะไรที่มันน่าตื่นเต้นหรือว่าขนลุกอะไรก็รอติดตามชมครับ ไปครับ ระหว่างทางที่เดินมาก็เจอกับซอมบี้มากมายครับ ซอมบี้ไม่ค่อยเยอะนะว่าไหมเฮ้ยถอนคำพูดได้ไหมครับ ไม่ไงคือมันอยู่นอกตัวเมืองไงซอมบี้เลยไม่ค่อยเยอะครับ ถ้าเข้าไปอยู่ในตัวเมืองอ่ะ ผมว่าซอมบี้เยอะแน่ครับ รอดูตอนประมาณช่วง late late game ครับ บอกเลยว่าซอมบี้เยอะกว่านี้ครับ แล้วก็น่ากลัวกว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีกรง spawner ด้วย โห ซอมบี้ ยิงหัวแม่งเลย อุ้ยขอโทษคำหยาบครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นแคมป์ของพวกทหารหรือเปล่าครับ เห็นรถถังด้วย งั้นเดี๋ยวขอไล่ทุบกรง spawner ก่อนครับ ขนาดตอนกลางวันยังเยอะขนาดเนี้ยถ้าเป็นตอนค่ำจะขนาดไหนอะอยากรู้จัง กรง spawner เยอะจังอ่ะโอ้โหเดี๋ยวขอฮิวเลือดก่อนไม่ไหวถอยก่อน อันนี้เลยขอตั้งหลักก่อน เออมาซิ โอเคไล่เคลียร์กันหมดละ น่าจะหมดแล้วแหละงั้นเดี๋ยวขอเข้าสำรวจก่อนว่าที่แคมป์ทหารนี่จะมีอะไรอ่ะ เฮ้ยชุดเกราะเหรอจริงด้วยโอ้โหซอมบี้เหี้ยเกิดต่อหน้าต่อตาเลย มานี่เลยไอ้ยิงกระหน่ำเข้าไปเลยโอเค กรง spawner เดี๋ยวทุบออกก่อน ว้าวชุดเกราะ ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมโอเคแฟนผมทิ้งไปละโหซอมบี้อีกแล้ว ขยันตีชิบหายเลย หมดแล้วใช่ไหมโอเคหมดละ งั้นเดี๋ยวขอไปดูกล่องก่อนว่ากล่องจะมีอะไร อะไรอีกเนี่ยโอ้โหขยันมาชิบหายเลยผมทุบออกหมดเลยนะเว้ยกรง spawner มันเกิดมาเองอ่ะ สามสี่ไม่ไหวถอยถอย เกือบผมตาย ดีนะแฟนผมมาช่วยทัน โห เลือดผมเหลือครึ่งหัวใจเมื่อกี้มีใครเห็นเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ทุบออกหมดแล้วโอ้โห มาขยันมาชิบหายเลยผมไม่ไหวแล้วครับ ชุดเกราะจะแตกนะเนี่ยทุบออกให้หมดเลย อะไรมาเยอะชิบหายเลย ผมว่านะ เรารีบสำรวจแล้วรีบออกดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะมืดละผมอยากรู้ว่าตอนมืดเนี่ยซอมบี้จะเยอะแค่ไหนครับ อะไรอ่ะชุดเกราะเหรอ เออจริงเลยชุดเกราะ คือแฟนผมทิ้งให้ครับอ๋อเป็นชุดเกราะเพชรกับเกราะหรือเปล่าเกราะกันกระสุนน่าจะไม่ใช่เกราะกันกระสุนหรอกครับเพราะว่าในโลกแห่งนี้ก็มีแค่ผมใช้ปืน เอาล่ะหลังจากที่ผมสองคนได้ทำการสำรวจของจน ได้อิ่มใจแล้วครับต่อไปก็คือ ต่อไปแล้วล่ะมันมืดแล้วเนี่ยชิบหายแล้วออกไปไหนไม่ได้แล้วครับผมเลยตัดสินใจจะเอาบล็อกมากั้นไว้ครับเพราะว่าซอมบี้พวกนี้ครับยิ่งตอนกลางคืนนะมันจะยิ่งเกิดมาเยอะครับถ้าผมไม่กั้นไว้เนี่ยผมก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันหรอกครับ และแฟนผมก็กลับมาที่ที่กบดานไม่ทันครับเขาก็เลยตัดสินใจต่อตัวขึ้นด้านบนเพื่อความปลอดภัย ไม่มีใครบ้าต่อสู้กับพวกมันหรอกครับ ซอมบี้พวกนี้มันบ้าเลือดครับผมมันไม่กลัวตายหรอกครับ งั้นระหว่างรอเรามาสำรวจกล่องนะครับว่าแต่ละกล่องมีอะไรเฮ้ยปืนเหรอนี่ปืนอะไรอ่ะ มีปืนกับเอ่อระเบิดด้วยครับ อืมตัวนี้ก็ระเบิด อยากรู้จังว่าระเบิดจะแรงแค่ไหนครับ ลองเล่นไหมครับ มีใครอยากรู้หรือเปล่าว่าระเบิดจะแรงแค่ไหน งั้นมาลองกันว่าระเบิดจะแรงแค่ไหนครับ ระเบิด ตูม ฮะ ทำไมมันเบาจังอะ ซอมบี้ไม่ตายเลย แล้วให้ผมให้ให้ผมมาทำไมเนี่ย เอามาเคลียร์พื้นที่เหรอ เอ่อขอแอบ spoil นะครับผม ซีรีส์นี้ผมไม่ใช้ระเบิดเลยนะครับ มันเบาครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ และในเช้าวันต่อมา วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่เรือยอชต์ครับ ผมจะไม่ทนอยู่ที่แคมป์ทหารอีกแล้ว ซอมบี้มันเกิดมาเรื่อยๆเลยเว้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าที่เรือยอชต์ซอมบี้จะเยอะไหม เพราะว่ามันเป็นจุดรวมนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ เออว่ะ น่าคิดแฮะ แต่จะมาเยอะก็มาเหอะ ผมไม่กลัวหรอกครับ ขอแค่เข้าทีละตัวครับ ไม่เอาลุมนะ น่าจะอยู่ด้านหน้าเรานี่แหละครับ นี่ใช่ไหม โอ้โห มันเรือยอชต์หรือร้านอาหารวะเนี่ย โคตรใหญ่เลย ที่จอดเรือเหมือนร้านอาหารมากเลย ผมว่าซอมบี้เต็มแน่เลย เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เออ <laughs> จะปืนลั่นใส่เขาทำไม ถ้าโดนหัวเขาเนี่ยเขาตาย เธอเล่นคนเดียวนะ เธอไม่กลัวเหรอ ถ้าเขาตายแล้วใครจะดูแลเธอ ทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้เยอะจังครับ ด้านในจะมีเยอะแค่ไหนอะ ถ้าเราไม่เข้าไปเกมไม่น่าจบครับ งั้นระบุเข้าไปเลยดีกว่าครับ ไปครับ ผมเพิ่งเปิดประตูเนี่ย มีคนมาต้อนรับผมเลยเนี่ย สองตัวเลย ซอมบี้ชุดแดงด้วย งั้นเดี๋ยวผมขอไล่ทุบกรง spawner ออกให้หมดก่อนนะครับ อันสุดท้ายละ โอเค ผมน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ แล้วแฟนผมก็น่าจะเก็บหมดละ น่าจะไม่มีแล้วครับ อันนี้คือลูกศรห้องอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงครับ ห้องเก็บเครื่องบินนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เครื่องบิน <laughs> ชิ้นส่วนเครื่องบิน ผมเจอละ เอ้ย กรง spawner โอ้โห มีเจ้าถิ่นเฝ้าเฝ้าด้วย ทุบกรง spawner ออกก่อน โอเค นี่ไงครับ ชิ้นส่วนเครื่องบินผมเจอละ ขอปิดประตูก่อน เธอ เข้ามาด้านในเธอ ขอพักรบก่อนแป๊บนึง และนี่ก็คือชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับผม ชิ้นที่เท่าไหร่วะ ชิ้นที่ เอ่อ ที่สาม ใช่ เดินทางมาตั้งไกลเพิ่งเจอชิ้นที่สาม เหลืออีกประมาณสามชิ้นถึงสี่ชิ้นนี่แหละ เฮ้ย โจรเหรอ ตีแรงมากนะตัวเนี้ย คือมันมีสองชิ้นนะผมจำได้ ชิ้นที่สองก็น่าจะอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ งั้นเดี๋ยวขอลงไปสำรวจก่อนนะครับผม ว่า ว่าจะมีจริงหรือเปล่า ร้านอาหารนี่หว่า โจรด้วย ยิงหัวอะไร งั้นเดี๋ยวขอไล่ทุบกรง spawner ก่อนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะครับ แล้วใครมันวิ่งตามหลังผมวะเนี่ย <laughs> มานี่ดิ เออ ยิงทิ้งเลย เฮ้ย นี่ใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วย และนี่ก็คือชิ้นส่วนเครื่องบินชิ้นที่อ่าชิ้นที่สี่นะครับผม ผมเจอแล้วครับเอ่อชิ้นที่ห้ากับชิ้นที่หกเราค่อยไปตามหาตอนพรุ่งนี้เช้านะครับผม เพราะว่ามันมืดแล้ว งั้นผมว่าเราคงต้องอยู่ในเรือนี้แล้วครับ เพราะว่ามันนอนไม่ได้ครับ ผมก็แปลกใจว่าทำไมนอนไม่ได้ ใครตีอ่ะ โจรเหรอ มานี่ดิยิงทิ้งเลย งั้นระหว่างรอมันเช้าเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจเรือนี้ก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยไปเจอกันตอนพรุ่งนี้เช้านะครับผม บ๊ายบายครับ วันนี้ผมรับรองเลยว่าสนุกแน่ครับ เพราะว่าผมจะพาไปที่สนามบินร้างครับ ผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวและก็โคตรสนุกครับ แบบลุ้นมากว่าผมจะตายตอนไหนครับ มีใครเคยดูในหนังหรือเปล่าครับ ยิงหน้าต่างเอาอย่างนี้ครับ แล้วก็ <laughs> ออกทางหน้าต่างแทน <laughs> ประตูมีไม่ออกนะ ชอบออกทางหน้าต่างไม่เข้าใจเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวขอเดินทางไปที่สนามบินก่อนครับ ผมจะไม่ตัดนะ ผมจะให้ดูว่าผมเดินทางไกลแค่ไหนครับ และอีกอย่าง ระหว่างการเดินทางนี่ผมบอกเลยว่าสนุกแน่ครับ แล้วก็มันด้วยครับ ผีโคตรเยอะอ่ะ เราไปดู timelapse กันดีกว่าครับว่าการเดินทางจะสนุกแค่ไหนครับ ไปครับ งั้นเดี๋ยวระหว่างการเดินทางขอคั่นด้วยการแวะบ้านก่อนครับ เพราะว่าผมจะเตรียมของแล้วก็เราคงไม่ได้กลับมาบ้านหลังนี้อีกแล้ว บ้านที่ช่วยให้เราอยู่รอดในช่วงแรกๆครับเฮ้ยมีใครดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็กดติดตามไหมครับ ช่วยกดให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับว่าผมจะทำคลิปอะไรในซีรีส์ต่อไป หรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นซีรีส์อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ งั้นขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเราค่อยไปเจอกันตอนที่ผมเดินทางครับ ไปครับ มาครับ ผมพร้อมออกเดินทางแล้วครับผม ผมจะไม่พากย์นะครับผม เพราะว่าผมจะให้ดูไป timelapse แล้วก็ผมจะใส่เพลงแบบว่าใส่เพลงเดินทาง มันจะได้ฟินๆครับ เพราะว่าพากย์เยอะเจ็บคอครับ <laughs> ไม่ใช่เจ็บคอมันเหนื่อยครับ ไม่ใช่อะไร <laughs> พูดเยอะก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเลยครับ ถ้าผมพากย์ไม่ดีหรือว่าผมสื่อสารกับเพื่อนๆไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดทำ YouTube เอง แล้วผมก็จะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นครับ เอาละครับ งั้นเราไปดู timelapse กันครับผม เอาไปเจอกันตอนที่ผมถึงสนามบินครับ ไปครับ ทำไมเครื่องบินเขาทิ้งร้างแบบนี้อ่ะ หรือว่ามันขึ้นไปไม่ทันอ่ะ หรือว่าโดนซอมบี้ยึดก่อน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ช่างมัน เชื่อไหม ผมเข้ามาในเนี่ยขนลุกมากอ่ะ คือขนหัวลุกนะเว้ย คือตอนผมวิ่งแล้วผมมองมาด้านหลังอ่ะ ซอมบี้ไล่ตามอ่ะ โคตรน่ากลัวเลย โคตรขนลุกอ่ะ เหมือน เหมือนดูหนังซอมบี้อยู่อ่ะ โชคดีนะที่เรามาถึงก่อนค่ำอ่ะ หรือว่าโชคร้ายวะ เออ โชคร้ายดิ เพราะว่าคงไม่มีใครบ้าบุกเข้าไปตอนค่ำหรอกครับ นี่ครับผมมาถึงแล้วครับ โอ้ ขนลุกอ่ะ น่ากลัวยังไงไม่รู้อ่ะ ผมว่าเราจะบุกเข้าตอนนี้เลยไหม หรือว่ารอมัน รอเช้าพรุ่งนี้ค่อยบุกเข้าครับ ทำไมยิ่งตอนค่ำมันถึกจังวะ เนี่ยกูจะตายอ่ะเกือบหมุนแม็กเลย ผมรู้สึกเป็นคนเดียวหรือเปล่าทำไมรู้สึกเหมือนบรรยากาศไม่ค่อยดีแล้ววะความรู้สึกผมมันบอกว่ามึงอย่าเข้าไปนะเว้ยมึงเข้าไปเนี่ยก็เหมือนมึงเอาตัวเองไปฆ่า ผมว่าไม่ไหวครับต่อบล็อกก่อน <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมครับมันวิ่งมาจากไหนโคตรเยอะอ่ะ มันออกมาจากไหนอ่ะ งั้นระหว่างรอมันเช้าเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมถ้าซอมบี้ยังเยอะแบบเนี้ยผมก็คงไม่กล้าลงไปอยู่ดีอ่ะ ขอใช้ปืนยิงมันอยู่ด้านบนนี้นะครับหวังว่าคงไม่มีซอมบี้ตัวไหนที่คลานขึ้นมาได้นะเว้ยผมหลอนนะเว้ยผมเคยดูไง งั้นระหว่างเคลียร์พื้นที่ผมจะมาอธิบายแผนการของพรุ่งนี้ครับว่าผมจะทำยังไงก็คือถ้าเราเข้าไปด้านในใช่ไหมมันจะมืดใช่ไหมล่ะเราต้องย้อนกลับไปก่อนตอนที่ผมไปสำรวจแคมป์ทหารอ่ะผมไปเจอหมวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะที่มันเป็นหมวกใช้ในการมองเห็นกลางคืนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันติดอยู่ในกล้องอ่ะเขาเรียกว่ากล้องอินฟราเรดหรือเปล่าใช่มันก็ทำงานคล้ายๆกันครับก็คือถ้าเราใส่หมวกเนี่ยเราจะมองเห็นในตอนกลางคืนและเราก็จะบุกเข้าไปแล้วก็จะไปทำลายกรง spawner ก่อนถ้าเราไม่ใส่หมวกเนี่ยผมว่าเรามองไม่เห็นนะครับเพราะมันมืดแล้วก็มันยิ่งใหญ่อลังการมากครับ และก็คงไม่มีใครบ้าบุกเข้าไปแบบไม่ทำลายกรง spawner หรอกครับผีมันเยอะเหมือนฆ่าตัวตายชัดอ่ะ เอาเป็นว่าเราดูครับว่าพรุ่งนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ลุยแบบไหนรอดูครับผม แล้วพวกผมสองคนก็ยืนรอจนเช้าครับเอาล่ะครับพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วก็ไปลุย อ้าวชิบหายติดสถานะ <laughs> โค้งให้หน่อย โค้งไปหน่อยโค้งไปหน่อยโอเควิ่งไม่ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวขอกินนี้ก่อน โอเคไปวิ่งเลย วิ่งไปเลยครับอย่าหยุดครับผม โหมันไล่แฟนผมอ่ะเดี๋ยวโค้งแฟนผมกัน ไปเถอะตรงเลยตรงเลย วิ่งเลยอย่าหยุด แล้วผมสองคนก็วิ่งมาถึงทางขึ้นแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมเอ่อเตรียมตัวพร้อมหรือยัง หรือหรือว่ายังไม่พร้อม ดื่มน้ำก่อน น้ำนี่ก็หมดเร็วชิบหายเลยเนาะ พร้อมกันหรือยังครับ ผมจะพาเพื่อนบุกแบบสายฟ้าแลบนะครับ โอ้ แค่ทางเข้ายังมืดขนาดนี้เลย เดี๋ยวขอใส่กล้องก่อน โอเค ดูลาดลาวก่อน แล้วค่อยเข้าไป มีแค่สองอันใช่ไหม ไปเลย วิ่งเลย ทุบตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ตรงด้านขวามืออีกตรงนึง ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค แล้วขวามือ ผม ผมเสียว ผมกลัวโดนเข้าหลังอะ ทุบตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ตรงไหนอีกอะ ซอมบี้ เอ้ย ไม่ใช่ซอมบี้ นี่โจร กรง spawner โจร โอเค ซอมบี้ ซอมบี้นะ ซอมบี้ขาขาดเหรอ แล้วก็เหลือตรงนี้อีกอันนึง ทุบ เสร็จละ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน ทำไมซอมบี้มันน้อยจัง สิ่งใดที่เรามองไม่เห็นเราอย่าประมาทมันครับ มันอาจจะรอวิ่งใส่เราทีเดียวเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค ด้านหลังจะเคลียร์แล้วแหละ เหลือแค่ด้านหน้าเอง แล้ววิ่งไปตายเอาดาบหน้าเลย <laughs> โห ถอดออกแม่งมืดปั๊บเลยอะ ใส่เหมือนเดิมนี่แหละ มันจะได้มองเห็น แล้วชิ้นส่วนเครื่องบินมันอยู่ไหนอะ ทำไมผมเดินหาผมยัง ผมยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย หรือว่ามันน่าจะอยู่ด้านล่างเหรอ ไม่สิ มันมีด้านล่างด้วยเหรอ ผมมองเห็นแค่ด้านบนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีเนี่ย ผมเดินหาอยู่นะ ถอดออกแล้วมันจะได้แบบ เผื่อบางทีมันอาจจะแบบอยู่ด้านล่างหรือเปล่า กลุ่ม spawner ด้านหน้า แฟนผมทุบละ โอเค ผมยังหาไม่เจอเลย มันอยู่ไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะ ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ เอ้ย อะไรอะ แสงอะไรวะ ใช่หรือเปล่า จริงด้วย นี่ไงครับเพื่อนๆ ชิ้นส่วนเครื่องบินผมเจอละ เฮ้ย เหลืออีกชิ้นเดียว ชิ้นสุดท้าย น่าจะอยู่แถวนี้เหมือนกันแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน พวกผมสองคนถอยมาตั้งหลักก่อนครับ เพราะว่าโดนซอมบี้ลุมครับ มันมาจากไหนก็ไม่รู้อะ โคตรเยอะเลย เห็นไหม มันวิ่งมาอีกละ วิ่งมาเลย วิ่งมาเนี่ยผมจะสาดกระสุนใส่ให้หมดเลยเนี่ย เจ็ดสิบนัดเนี่ย มาเลย ใครกล้าวิ่งมา ยิงให้หมดอะ โอเค งั้นผมไม่รอแล้ว ผมจะเข้าไปทำลายกรง spawner ครับ โอ้ยังไม่หมดเลย มันน่าจะมีทั้งหมดอยู่เอ่อสามกรง spawner เท่าที่ผมมองเห็นนะครับ เดี๋ยวขอไปทุบด้านขวามือก่อน ตรงนี้ออก เสร็จแล้ว โอเค งั้นก็เหลืออีกตรงซ้ายมือ เหมือนซอมบี้มันวิ่งเข้าหาแฟนผมคนเดียวเลยอะ จะทำอะไรแฟนผม อย่าคิดเลย แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึง เท่าที่ผมมองเห็นนะ โหแฟนผมต่อตัวเลย <laughs> เขาเขาน่าจะกลัวแหละ ตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ตรงนี้ โอเค ชิ้นส่วนเครื่องบินอยู่ไหนเนาะ รีบหารีบไปดีกว่า เพราะว่าถ้ามืดเนี่ย นี่หรือเปล่า นี่แหละ เจอแล้วชิ้นส่วนเครื่องบิน โอ้ในที่สุด ชิ้นสุดท้ายผมก็หาเจอ ผมจะได้ออกจากเมืองมาบ้านนี้สักทีอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอออกจากตรงนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้ามันมืดแล้วซอมบี้มาเยอะแน่เลยตามสมุดบันทึกที่มันเขียนบอกนะครับผมก็คือจุดสร้างเครื่องบินจะเป็นที่จุดตึกที่สูงที่สุดในเมืองแห่งนี้ครับ งั้นเราเดินทางไปที่ตึกนั้นเลยแล้วกันครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ ไปครับ แล้วผมก็กลับมาถึงในเมืองแล้วครับผม ผมไม่รู้ว่าตึกไหนนะ อ่า ตามพิกัดมันบอกน่าจะตึกที่สูงที่สุด งั้นเดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อน ไม่รู้ว่าตรงไหนอะครับ แถวนี้ตึกเยอะมากครับ ตึกนี้หรอ จริงไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ค่อยสูงเลย เท่าที่ผมอ่านมา มันจะเป็นตึกสีขาวๆครับ แล้วก็สูงๆด้วย น่าจะข้ามไปฝั่งนั้นหรือเปล่า โห อะไรวะเนี่ย ทำไม นี่ก็ตึกขาวนะ แต่ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ค่อยสูงครับ งั้นเดี๋ยวขอเดินสำรวจอีกแล้วกัน อืม ถ้ามันไม่ใช่เมืองร้าง ผมว่าสวยนะเว้ยแถวเนี้ย ผมชอบมากเลย มันสวยอะ ด้านหน้าเราหรือเปล่า จริงด้วย ด้านหน้าเรานี่แหละเพื่อนๆ โห มันจะมืดแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกัน ผมไม่อยู่แล้ว ผมจะออกจากเมืองแห่งนี้ ผมอยากกลับบ้านครับ แล้วบันไดอยู่ไหนเนี่ย บันไดอยู่ไหน ทำไมมันไม่เจอบันไดเลย มันจะมืดแล้ว เร็วดิ เดี๋ยวซอมบี้เกิดหรอก ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เพื่อนๆเชื่อไหม ผมเดินหาบันไดเนี่ยแบบเกือบห้านาทีในชีวิตจริงอะ แล้วผมก็มาเจอครับ ซึ่งบันไดมันอยู่ด้านนอกครับ มันไม่ได้อยู่ด้านใน <laughs> งั้นผมจะออกไปแล้วก็จะ ขุดเข้าไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมอยากออกแล้ว ผมไม่อยากอยู่เมืองนี้แล้วครับ แล้วพวกผมสองคนก็เดินมาถึงจุดหมายแล้วนะครับผม โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะเลย งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มันคราฟยังไงอะ อ๋อ เราวิ่งไปแล้วคือเราต้องไปคราฟที่กล่อง มันจะมีโต๊ะคราฟอยู่ครับ โอเค ก่อนจะวิ่งไปคราฟขอเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ แล้วต่อจากนี้ก็คือการดู timelapse นะครับผม ผมจะไม่พลาดนะครับ เอาละครับ ไปเจอกันครับ โอ้กว่าเครื่องบินจะขึ้นได้เกือบผมตายแน่เมื่อกี้ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ เอาล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ แล้วก็รอดูว่าซีรีส์ต่อไปผมจะพาไปเจอกับอะไร เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย